สวัสดีนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงของกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษานะครับ คุณครูท็อปนะครับ วันนี้จะมาสอนในเรื่องของสัมพันธภาพ นะครับ เราขึ้นในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 แล้วนะครับ สัมพันธภาพนั้นเป็นเช่นไรหมายความว่าอย่างไรนะครับ เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ สัมพันธภาพก็คือความผูกพันนะครับ ความผูกพันความเกี่ยวข้องหรือความสัมพันธ์กัน ตั้งแต่2คนขึ้นไปเขาเรียกว่าสัมพันธภาพ นะครับ การมีสัมพันธภาพก็คือการมี กิจกรรมร่วมกับผู้อื่น เขาเรียกว่า สัมพันธภาพนะครับ ที่จะทำให้เรารู้ถึงจุดเด่นจุดด้อยของตัวเอง และก็มีการพัฒนานะครับเพื่อที่จะให้ตัวเองนะครับมีความรู้มีความสามารถให้ดีที่สุด นะครับ เข้าใจความแตกต่างระหว่างบุคคล ทำให้รู้สึกว่ามีชีวิตที่มีคุณค่ามีสุขภาพจิตที่ดี เขาเรียกว่าสัมพันธภาพนะครับ ความผูกพันนะครับ สัมพันธภาพต้องมีตั้งแต่2คนขึ้นไป วันนี้นะครับ อันนี้คือความหมายนะครับของสัมพันธภาพ ต่อมา สัมพันธภาพที่เกี่ยวข้องกับผู้อื่นนะครับ ความสำคัญก็คือ หนึ่งเลยจะรู้จุดเด่นรู้จุดด้อยของตนเองและผู้อื่น เข้าใจความแตกต่างระหว่างบุคคล เช่นนะครับ เช่น เด็กหญิงมานิสา นะครับ เรียนได้เกรด 4 ทุกเทอมเลย แต่เด็กชาย สมโชค เรียนแล้วไม่รู้เรื่องนะครับ เรียนแล้วคือพยายามเต็มที่แล้วแต่ไม่ได้เกรด 4 ทุกวิชาเลย แต่ เขารู้ว่าจุดด้อยเขาคือจุดนี้เขาจึงแก้ไขต่อมาในเทอมที่ 2 เด็กชายสมโชคได้เกรด 4 ทุกวิชาเห็นไหมครับ อันนี้คือการพัฒนาในจุดด้อยของตัวเอง ส่วนใครรู้จุดเด่นของตัวเองแล้วก็ต้องสนับสนุนและก็ มันพัฒนาตัวเองให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ เขาเรียกว่ารู้จุดเด่นจุดด้อยของตัวเองและผู้อื่นนะครับ ต่อมานะครับเป็นที่ยอมรับของผู้อื่นหรือคนส่วนรวมนะครับ สามารถสัมพันธภาพที่ดีเรามีมิตรไมตรีที่ดีกับคนอื่น คนอื่นก็ยอมรับในตัวเรา เราก็ยอมรับในตัวคนอื่นนะครับมีส่วนร่วมในการทำงาน นะครับ 3ก็คือมีความรู้สึกที่ดีต่อผู้อื่น มองผู้อื่นในแง่ดี นะครับ ไม่ใช่ว่าเห็นเพื่อนได้ดีแล้วอิจฉาเพื่อนนะครับ เราต้องชื่นชมและยินดีกับเพื่อน และทำอย่างไรเราจะเหมือนกับเพื่อนที่ดีที่เด่น เราต้องพัฒนาตัวเองนะครับ อันนี้ต้องมองผู้อื่นในแง่ดีนะครับ ได้รับความร่วมมือที่ดีในการทำงานร่วมกันเห็นไหมครับ การมีสัมพันธภาพที่ดี พูดคุยกันปรึกษากันนะครับทำงานร่วมกัน ผลงานก็จะออกมาดีนะครับ เกิดความช่วยเหลือเอื้อเฟื้อแบ่งปันกัน มีขนมก็แบ่งกันกินนะครับ มีสิ่งดีๆนะครับ ก็แชร์กัน นะครับ แชร์กันเพื่อที่จะ ช่วยให้นักเรียนแต่ละคนเนี่ยมีความรู้ความสามารถที่เพิ่มขึ้นนะครับและสุดท้ายก็คืออยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมอย่างมีความสุข ถ้าหากเรามีสัมพันธภาพหรือมีมิตรไมตรีที่ดีกับผู้อื่นนะครับเราก็จะอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขนะครับไม่อิจฉาไม่เอาเปรียบนะครับไม่เอาเปรียบคนอื่นนะครับเราช่วยซึ่งกันและกันแล้วก็จะมีความสุขนะครับใน สังคมของพวกเรานะครับ การสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับผู้อื่นหนึ่งเลยครับเราต้องเปิดใจก่อนอันดับแรกครับเปิดใจแล้วก็เข้าใจความแตกต่างระหว่างกัน เด็กเหมือนกับที่ครูยกตัวอย่างเมื่อกี้เรียนเก่งกับเรียนไม่เก่งเราต้องเปิดใจแล้วก็เข้าใจความแตกต่าง แล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองเพื่อที่จะพัฒนาในการเรียนรู้นะครับรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นอยู่เสมอและพยายามปรับจุดด้อยของตนเองนะครับแสดงความจริงใจทั้งการกระทำและคำพูดไม่ใช่ว่าพูดดีต่อหน้าลับหลังแล้ว หยีใส่อย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับฉะนั้นแล้วนักเรียนต้องดีทั้งต่อหน้าและลับหลังนะครับรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นเยอะๆนะครับเพื่อที่จะปรับในจุดด้อยของตัวเอง ให้ตัวเองได้ดีขึ้นอันนี้ก็คือเรื่องของสัมพันธภาพนะครับการสร้างสัมพันธภาพกับผู้อื่น ทำงานกลุ่มที่รับมอบหมายให้เสร็จและเต็มความสามารถเห็นไหมครับถ้าเรามีสัมพันธภาพกับเพื่อนนะครับถ้าเพื่อนมอบหมายงานให้ทำแล้วเราก็ต้องอะไรครับเราก็ต้องปฏิบัติต้องทำทุกคนนะครับในงานที่เป็นงานกลุ่มก็จะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปตามความสามารถของตัวเอง ฉะนั้นแล้วเราต้องดึงจุดเด่นของตัวเองเนี่ยมาทำงานนะครับมาทำงานมาพัฒนาเพื่อที่จะทำให้กลุ่มของเรามีผลงานมีชิ้นงานที่ดีนะครับมีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความเต็มใจนะครับเห็นไหมเวลาเห็นเพื่อน วิ่งล้มบาดเจ็บนะครูเชื่อเลยนักเรียนครู 100% ครับจะวิ่งเข้าไปหาเพื่อนพร้อมที่จะพาเพื่อนมาล้างแผลนะครับอย่างนี้เป็นต้น ต่อมาก็คือ ปฏิบัตินะครับกับทุกคนอย่างเท่าเทียมกันวางเพศตรงข้ามอย่างเหมาะสมนะครับให้เกียรตินะครับให้เกียรติเพศตรงข้ามไม่ว่าจะผู้หญิงก็ต้องให้เกียรติผู้ชายผู้ชาย ที่สำคัญเลยก็ต้องให้เกียรติผู้หญิงด้วยนะครับให้เกียรติกับเพศตรงข้ามวางตัวนะครับการพูดคุยการพูดจาการ ปฏิบัตินะครับกิริยาท่าทางเราต้องเหมาะสมนะครับเหมาะสมให้กับ เพศตรงข้ามเรานะครับ วันนี้นะครับวันนี้งานของคุณครูนะครับก็จะเป็นเรื่องของสัมพันธภาพนะครับของนักเรียนนะครับคำชี้แจงก็คือให้นักเรียนสรุปเนื้อหาเป็นผังความคิด เรื่องสัมพันธภาพลงในสมุดพร้อมตกแต่งให้สวยงามนะครับนักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูได้ว่าสัมพันธภาพที่ดีนั้นมีอย่างไรบ้างนะครับสัมพันธ์ที่ดีต่อตนเองสัมพันธ์ที่ดีต่อผู้อื่นเป็นเช่นไรนะครับ นักเรียนต้อง ปฏิบัตินะครับ กลับไปดูและสิ่งไหนที่คุณครูได้สอนไปใน เรื่องของสัมพันธภาพให้นักเรียนนำมาใช้ในชีวิตประจำวันให้ เกิดประโยชน์ที่สุดนะครับ เพราะเราจะอยู่ในสังคมอย่างนี้อีกนานนะครับ เพราะเป็นสังคมที่ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน คนไหนเรียนเก่งนะครับ เราก็ขอความช่วยเหลือ คนไหนที่เรียนไม่เก่งนะครับ ก็ต้องไป ขอความช่วยเหลือจากคนที่เรียนเก่งเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองในด้านที่ดีขึ้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ชั่วโมงนี้ครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ เราเจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ